โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quartum JG นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็เรามีนัดรีวิวนะครับผมก็กำลังจะเดินทางไป รีวิวรถนะครับหนึ่งคันเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่ารถเป็นรุ่นอะไรโอ้โอ้โอ้นะครับผม รถเป็นรุ่นอะไรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมช่องเราก็มีเพจแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับผมชื่อเพจว่า Quartum JG Rider นะครับผม ก็สามารถเข้าไปติดตามได้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมแล้วก็ อยากจะ แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าใครที่เข้าไปติดตามแล้วสามารถพูดคุยทางแฟนเพจได้นะครับผมหรืออยาก สอบถามหรืออะไรก็ทักมาได้เลยนะครับผมเพราะตอนนี้เราเปิดแฟนเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปรีวิวรถหนึ่งคันนะครับโอ้ นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับรถรุ่นอะไรนะครับผมตอนนี้ก็นัดพี่เขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสายนิดนึงนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะครับแล้วเจอกัน ที่รีวิวเลยนะครับผมโอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเวลาผมลงเนาะโอเคเดี๋ยวขอตัวเดินทางแป๊บหนึ่งครับผมไป let's go
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man.
A few moments later.
สวัสดีครับ
ครับผมชื่อคาวีภูเรืองครับผม
สวัสดีครับ โอเค ชื่อเล่นอะไรครับพี่
ชื่อเล่นชื่อวีครับ
ชื่อพีวีนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เป็นเจ้าของรถที่เราจะมารีวิว
ครับผม
นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น เดี๋ยวเราพามาดูอีกทีในเรื่องของรถ เดี๋ยวตอนนี้ทำงานอะไรอยู่
ตอนนี้พี่เป็นผู้จัดการเซเว่นนะครับผมอยู่ที่คอนโดลุมพินีโชคชัยสี่ครับผม
อ่า อ่า โอเคครับ ถ้าใครแวะไปก็สามารถแวะไปหาพี่เขาได้นะครับอุดหนุนได้นะครับ
ได้ครับผม
โอเค เดี๋ยวผมจะสอบถามพี่นิดนึงว่า ตอนเนี้ยซื้อรถคันนี้มากี่ปีแล้ว
เข้าปีนี้ปีที่สองครับ
ปีนี้ปีที่สอง
ใช่
โอเคครับผม โอเค เดี๋ยวผมอยากให้พี่พาไปดูรถนิดหนึ่งนะครับ ว่าตอนเนี้ย
ได้ครับผม
รถเป็นรุ่นอะไร แล้วก็เป็นในส่วนของการแต่งเนี่ยเป็นแนวไหนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเพราะตัวเนี้ยคันนี้ผมว่ายอดฮิตมากช่วง
ปีสองสองพันสิบเก้า
อ่า ครับผม
คือแต่งแต่งแต่งแนวแบบคูลแล้วแบบเรียบเรียบหรูหน่อยก็คือสบายสบายไม่ไม่ไม่แบบฉูดฉาดมากเท่าไหร่
ครับผม
เน้นความสวยงามไม่ค่อยเน้นแรงเท่าไหร่
โอเคครับ ก็เน้นในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็เน้นการแต่งแบบ
ใช่ครับ
เรียบง่ายเนาะของพี่โอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยว ผมอยากสอบถามนิดนึงว่าตอนแรกเนี่ยรถพี่เป็นสีอะไรเอ่ย
เป็นสีนี้มาเลยครับสีเทาขาวมาเลย
เป็นสีเทาขาว
ใช่ครับ
นะครับผม โอเค ก็อันนี้ถ้าเราสังเกตก็จะมี part คาร์บอนต่างๆ เดี๋ยวเราเราค่อยมาลงรายละเอียดเดี๋ยวให้พี่เขาพาไปดูนิดนึงว่าจุดแต่งแต่ละจุดเนี่ยแต่งตรงไหนบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ในเรื่องของของแต่งครับเดี๋ยวพี่พาดูนิดนึงครับ
ได้ครับ ก็เป็นพวกด้านหน้า
อ่า ด้านหน้านะครับ
ด้านหน้าก็จะเป็น พวกคาร์บอนต่างๆนะครับผมที่ผมใส่มาแล้วก็เป็นพวกไฟเลี้ยวแต่งอ่า
อ่า
ไฟเลี้ยวแต่งก็เป็นพวกเบรก
ปั๊มเบรกนะฮะ
ปั๊มเบรกนะครับผมตัวนี้ก็จะเปลี่ยนจาก จากกระปุกมาเป็นปั๊มบอกกระปุกปั๊มตัวนี้
ครับผม อ่า ก็คือเปลี่ยนกระปุกใหม่เนาะ
ใช่
ก็คือเป็นปั๊มลอยอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แล้วก็
ใช่ครับ
กระปุกเปลี่ยนใหม่นะครับ เพื่อให้มีความสวยงามนะครับอันนี้คือฝั่งปั๊ม
ถูกต้องครับผม ใช่ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่คู่กันก็คือ
ใช่ครับก็จะเป็นปั๊มคลัตช์น้ำมันด้วยคลัตช์น้ำมันด้วยครับผมใช่
ครับ อ่าเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับผม ก็คือเป็นคู่กันถ้าเรา
ใช่ครับ
มุมนี้นะครับผม อันนี้ก็คือเปลี่ยนเหมือนให้เข้ากับฝั่งนี้เนาะพี่เนาะ
ถูก ใช่ครับผมใช่
นะครับ อันนี้ feel เปลี่ยนไปไหมครับ หลังจากเปลี่ยนจากเดิม
มันง่ายกว่านะมันมันไม่แข็งนะ
มันนิ่มกว่าเนาะ
ใช่ครับผมนิ่มนิ่มกว่า
อ่าโอเคครับผม อันนี้กับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวกระจก
ใช่ครับ กระจกปลายแฮนด์ครับผมสองข้างแล้วก็การ์ดแฮนด์
กระจกไวแฮนด์ สองข้าง การแฮนด์นะครับ เดี๋ยวให้มาดูกันนี้การแฮนด์ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นการแฮนด์นะครับซ้ายขวาเป็นเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่
ครับผม
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่เห็นเด่นชัดก็คือ
กันสะบัด
การสะบัด
ใช่ครับผม
นะครับ อันนี้ก็เป็นการสะบัด ว วาย เอส เอส นะครับผม ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็มีในส่วนของ ตรงนี้นะครับผมที่เปลี่ยนเพิ่มมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ก็คือในส่วนของตัวสวิตช์ off run
ใช่ครับผม
นะครับผม แล้วก็ประกับ
เป็นประกับใช่อลูมิเนียม
โอเค อันนี้หลังจากเปลี่ยนไปเป็นไงบ้างครับการใช้งาน
โอเคครับผมทดรอบ
ทดรอบก็
บิดง่ายสบายใช่ครับไม่เมื่อยมือครับผม
บิดง่ายไม่เมื่อยมือ โอเคครับผมแล้วก็สวิตช์ก็เปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโดมิโนทั้งเซตแล้วก็รวมถึงปลอกแฮนด์โดมิโนเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่
นะครับ อันนี้คือก็คือมาเป็นเซตเลยเนาะที่พี่แต่งไป
ใช่ครับผมใช่
นะครับ แล้วก็อีกอันนึงใช้งานจริงก็คือที่จับโทรศัพท์
ที่จับโทรศัพท์ของ
นะครับ
มอเตอร์วูฟ
ของ Motowolf นะครับ อันนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยไหมพี่
โอเคครับผมใช้มาสองปีแล้ว
โอเค สองปีแล้วนะครับเผื่อใครสนใจก็ลองไปหาได้ครับ อันนี้ Motowolf นะครับ อันนี้ อันนี้ด้านหน้าก็เน้นการใช้งานเป็นหลัก
ใช่ครับ
นะครับผมในส่วนนี้แล้วก็มีในส่วนของตัววัดโวลต์
โอ้
นะครับ
ใช่
อันนี้ก็ ไว้เวลาเราเดินทางไงพี่
ใช่ใช่ครับผม
วัดต่างๆ อันนี้ปกติเคยเปลี่ยนแบตบ้างยังครับ
แบตยังไม่เปลี่ยนครับ
ยังไม่เปลี่ยนก็คือปกติเลย
ปกติเลยใช่ใช่ครับผมตั้งแต่ออกรถมาเลย
นะครับผม โอเค โอเค ก็คือใช้แบตเดิมแต่ว่าเราปิดเพิ่มเติมตรงนี้
ใช่
นะครับ แล้วก็มีส่วนของหน้าจอก็มีตัวลาย Kevlar
ใช่ครับ
เพิ่มเติมมาเนาะ
ใช่
โอเค อันนี้คือส่วนด้านหน้า อันนี้แค่ส่วนด้านหน้านะครับ
ด้านหน้า
ผมเต็มคำแล้ว โอเค อันนี้คือด้านหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นชิวหน้า
หน้า
ครับผม อันนี้ก็เป็นชิวหน้า อันนี้ใส่มากี่แบบแล้วพี่ หรือว่าแบบนี้แบบเดียว
ตัวนี้แบบที่สองครับ
ตอนนี้แบบที่สองเนาะ
ใช่ครับผม
โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยไหมครับตัวงาน
ใช่ใช่ครับผมสวยครับผม
ตอนนี้ก็ถือว่าดูหล่อขึ้นเลยนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ก็ก็ไล่น็อตนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวเนาะที่พี่บอกเมื่อกี้
แล้วแต่ใช่ครับ
ไฟเลี้ยวแต่ง อันนี้ ถือว่าโอเคไหมครับ จากการเปลี่ยนใบ
สวยครับพี่สวยสวย
สวยเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ แล้วก็
มันเป็นไฟวิ่งด้วย
เป็นไฟวิ่ง
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ในส่วนของ part คาร์บอน อันนี้ก็คือเป็นงานคาร์บอนแท้
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือพี่ก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งเซตเลยถูกต้องไหมครับก็คือมีด้านบน
เปลี่ยนทั้งเซตเลยครับผม ด้านบน
ด้าน
ตา
กลางตา
ก็ข้างล่าง
แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ อันนี้คือทั้งเซตเลย นะครับ แล้วก็มีเสริมตรงคางตรงนี้
ใช่ครับ
ครับผม อันนี้ก็ใส่ใส่เสริมเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ เป็นใส่เสริมมา แล้วก็มีในส่วนของ
ค่ะ
ตาข่ายตรงตาไฟหรี่นะครับ อันนี้ โอเค อันนี้คือเซตหน้านี้ก็คือ จัดพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ก็คือคาร์บอนเซตเนี้ยสามารถจัดพร้อมกันได้นะครับ
ทั้งเซตเลย
ไม่ต้องแปลงอะไรตรงรุ่นอยู่แล้ว
ไม่ต้องแปลงครับผมตรงรุ่นเลย
นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าก็มีคาร์บอนอีกอันหนึ่งก็คือ
บาง
ตรงบังโคลนหน้า นะครับบังโคลนหน้าก็ของเดิม นะครับ แต่ว่าไปทำคาร์บอน ใช่ไหมเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนครับ สับเลย
สับเลยโอเค
ใช่ครับ
ครับผม อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ แล้วก็มีตัว มังโชก นะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็ในอันหนึงก็ที่พี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยก็คือเปลี่ยนหมดเลยง่ายๆนะครับ ก็คือทางล้อนะครับ
ใช่ ล้อเลย
ก็คือล้อล้อเดิม แต่ว่า
ล้อเดิมครับผมยาง
เปลี่ยนยางใหม่
ยางใหม่
นะครับ ผมแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของของแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ ในส่วนของปั๊มล่าง นะครับปั๊มล่างก็คือตัวนี้นะครับปั๊มล่างอันนี้ก็คือเปลี่ยนอันใหม่เลยเนาะพี่เนาะแล้วก็จานดิสใหม่
ใช่ เปลี่ยนเลยนะครับ
นะครับแล้วก็มีเป๊กล้อใหม่นะครับก็คือเซตเนี้ยทั้งเซตคือยกใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ขอบล้อ
ใช่ครับ
นะครับผมอันนี้ที่เป็นเซตด้านหน้านะครับ
ก็ จุดเด่นก็จุดตัวนี้ด้วย
อ่าแล้วก็มีจุกลมนะครับผมอันนี้เป็นเก้าสิบองศา
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ปกติเติมลมเองอยู่ไหมพี่
เติมลมเองครับผมเติมง่ายด้วยง่ายครับผม
โอเคเติมมาง่ายกว่าเดิมใช่ไหม โอเคอันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการแต่งโซนด้านหน้านะครับอันนี้คืออันนี้แค่บนกับล่างนะ มาไปแปดนาทีนะครับแปดนาทีบนล่างนะครับผมแล้วก็ ถ้ามาขยับมาตรงนี้ก็จะมีสาย
สายเบรก
สวิตช์นะครับผมสายเบรกอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็เป็นการจัดองศาสายใหม่นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ลงมาถึงปั๊มอันนี้ก็มีข้องอต่างๆนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสายใหม่
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เคยมีรั่วซึมไหมครับ
ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ครับ ไม่รั่ว ไม่ซึมครับผม ตัวนี้
ไม่รั่วไม่ซึมเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคก็ถ้าใครกำลังมองหาสายถักก็สามารถดูได้ครับตรงนี้เป็นแบบสวิตช์ อ่า นะครับผมอันนี้คือในเรื่องของเซตด้านหน้านะครับ อันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ ก่อนหน้านี้พี่เคยใส่ในเรื่องของ ตัว crash bar
เช่น อาใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็ถอดออกไป
ถอดออกไปใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนมาใส่ในส่วนของกันล้ม
ใช่ครับผม กันล้มได้
นะครับกันล้มเป็นของ จี ที อาร์
ยา
นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของกันล้มแข็งก็คือมีในเรื่องตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับที่ใส่เพิ่มเติมมาด้วย
ใช่ครับ
นะเพื่อเป็นการ cover กันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้แล้วก็ ที่อันเห็นที่ได้ชัดก็คือสายหม้อน้ำ
สายหม้อน้ำด้วย
นะครับ สายหม้อน้ำนี่เปลี่ยนเคยมีปัญหาอะไรไหมครับอันนี้
ไม่มีครับผมมีมีแรก
ไม่มีอะไรเลย
ๆคือรัดไม่แน่นเฉย ๆ
อ๋อก็คือเป็นที่ตัวสายรัด
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับเป็นที่พวกสายรัดอย่างนี้แต่ว่าตัวสายก็คือปกติไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ ไม่มีปัญหา ใช่ครับ
นะครับในส่วนตรงนี้โอเคแล้วก็ ถ้าที่เราเห็นก็ส่วนมากก็จะเป็นไล่ในเรื่องของตัวน็อตด้วยนะครับ
ไทเท
น็อตไทเทนะครับน็อตไทเทก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับสีแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือเกียร์โยง
เรือโยง ใช่ครับผม Piranha
นะครับ เกียร์โยงเป็นของปิรันย่านะครับอันนี้โยงมากกว่าเดิมไหมพี่
โยงมาก มันขึ้น ขึ้นองศาขึ้นมาอีก
แล้วว่าองศาท่านั่งมันจะดูสปอร์ตมากขึ้น
สปอร์ตใช่ ใช่ครับผม
นะครับ ก็มีการเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวยึดที่มีมาให้
ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับอันนี้คือฝั่งนี้คือครบเลยนะครับผมซ้ายขวา นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือในส่วนของด้านหลัง นะครับด้านหลังก็คือจะเป็นในส่วนของปั๊ม เช่นเดียวกันอันนี้ก็พี่เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่เป็นของ Adrenaline ครับผม
ครับผมก็เป็นของแบรนด์อะดรีลีนนะครับอันนี้ นะครับ ก็คือเปลี่ยนสายใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลย
ทุกอย่างใหม่หมดเลย
นะครับ สายตัวนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ขาจับใหม่
ใช่
นะครับ อันนี้เบรกดีขึ้นไหมครับพี่
ก็โอเคครับผม
ก็เบรกได้ดีขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ก็เป็นแบรนด์อะดรีลีนนะครับ อันนี้ แล้วก็มีในส่วนของการทำขอบล้อใหม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็มีจุกลมเช่นเดียวกัน
ใช่ครับผมเปลี่ยนยางใหม่
อันนี้คือเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ยางใหม่ของเพนาลี่นะครับอันนี้ใหม่หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันนึงฝั่งโน้นที่ผมเห็นก็คือตัวกระปุกน้ำมันเบรก
กระปุกน้ำมัน
เอ้ยแล้วก็ ตัวสายใหม่
ใช่
ด้วยนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับที่ทำใหม่หมดเลย นะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะมีของแต่ง เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเพื่อพิเศษตรงที่มันมีน็อตจานไฟ ตรงนี้นะครับสองจุดนี้
ใช่
เคยมีรั่วหรือว่าอะไรไหมครับสองจุดนี้ก็คือปกติเลยนะครับ
ไม่ครับผมไม่ ตั้งแต่ใส่ก็ไม่แตกเลย
แล้วก็ ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของตัว กาด ในเรื่องของสเตอร์หน้า อันนี้ก็ใส่ความสวยงาม
ใช่ครับ
ครับผมก็คือเดิมๆมาเป็นพลาสติกอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกียร์โยงฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเกียร์ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ สอบถามหน่อยในเรื่องของโช้ค
ครับผม
นะครับ <coughs> โช้คตัวนี้ของ วาย เอส ตัว G Sport กับตัวเดิมที่พี่เคยใส่อันเนี้ยมันต่างยังไงบ้างไหมครับ
ใช่ ต่างครับผมตัวนั้นตกหลุมนี่เจ็บเลยนะเจ็บตูดเลยนะ
เจ็บตูดเลยครับผม
ใช่ใช่ครับ ตัวนี้ถ้านิ่งๆนิ่มๆแล้วถ้าถ้ามีซ้อนสองเนี่ยคนซ้อนเนี่ยจะดึงจะนิ่มมากเลยครับถ้าถ้าซ้อนสอง
อ่า โอเค ก็คือ
ใช่
ถ้าเทียบกับของเดิมเนี่ยถือว่าตัวนี้นิ่มกว่าเยอะเลย ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับผม
อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวสีแดงอันนี้นะครับผมแล้วก็มี sub tank นะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม ผมและอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัวเซตโซ่สเตอร์นะครับ
ใช่
โซ่สเตอร์อันนี้ก็เปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
<coughs> ใหม่หมดเลย
ใช่
นะครับ ผมก็ เปลี่ยนเป็นสีให้เข้ากับตัวรถ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่ ก็อันนี้ เปลี่ยนเป็นของอะไรเป็นพิเศษ
ของจอมไทยอะ
เป็นของจอมไทยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค อันนี้ใช้มาประมาณกี่เดือนแล้วแหละครับ
อันนี้เป็นปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
โอเค ถ้าใครกำลังมองหา ในเรื่องของโซ่นะครับ ลองดูตัวนี้ได้
ใช่ครับ
นะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากใช่ไหมพี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นก็คือช่วงนี้หน้าฝน
ใช่
นะครับ ที่ได้ใช้ก็คือกันดีดนะครับเดี๋ยวพาดูกันดีดนิดนึงนะครับ
กันดีดใช่ครับผม กันดีดของดี
กันดีด
เอ็น เอ
ดี เอ็น เอ นะครับ
ใช่ครับผม
อ่า กันดีดตัวนี้ ใช้งานได้ดีไหมพี่
ก็โอเคครับผมแข็งได้ได้ในระดับหนึ่ง
อ่า นะครับ
เพราะว่าแต่ก่อนจะเอาป้ายทะเบียนมาติดตรงนี้
อ๋อ เมื่อก่อนพี่เขาเอาป้ายมาติดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีคำว่า ดี เอ็น เอ อยู่นะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่เปลี่ยนจากอันนี้มาเป็นอันนี้เนาะ
ใช่ ใช่
ก็คือท้ายสั้นมีการเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูจากฝั่งนี้ ท้ายสั้นก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับ ก็คือแบรนด์ปิรันย่า
ยากใช่ครับ
นะครับ ก็มีสายไฟเลี้ยวแต่งเหมือนด้านหน้าเลย
ใช่ครับ
นะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านล่างของปิรันย่าก็มีในเรื่องของตัวแผ่นปิดอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานทั้งหมดเลยนะครับผมที่เน้นแต่งก็คือใช้งาน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะสอบถามพี่ก็คือตัวรถเนี่ย หลังจากที่เราเห็นเมื่อกี้พี่ว่าเป็น <coughs> สีนี้มาเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าปกติแล้ว part fairing เดิมมันต้องเป็นสีดำด้าน
สีดำใช่ครับ
โอเค ผมพาไปดูตั้งแต่หน้าอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็คือจากด้านแรกก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ <coughs> ที่พี่เปลี่ยนเป็นคาร์บอน
คาร์บอนใช่ครับ
ตรงด้านล่างที่เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็
โอ้
บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็ ram air ใช่ไหมพี่คาร์บอน
ใช่
นะครับ แล้วก็ด้านข้างอันนี้คาร์บอนที่เพิ่มเติมเข้ามาปกติมันคืองานสีเดียวพี่ใช่ไหม
คาร์บอนเหมือนกันใช่ ใช่ครับผมงานสีเดียวกับสีนี้
มันจะเป็นสีนี้นะครับ
ใช่
แต่ว่าพี่เขาทำคาร์บอนมานะครับ ตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอกล่าง
ล่างก็คาร์บอน
คาร์บอนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นคาร์บอนก็คือตรงใต้พักของเวลาคนนั่งนะครับไอชิ้นใหญ่อันนี้นะครับ
ใช่ครับ
เป็นคนเป็นคาร์บอน
ใช่ครับ
แล้วก็
ตัวปีกตัวนี้ปกติเป็นสีนี้กันแต่ก็ไปทำคาร์บอนใหม่
ปีก อ่า โอเค ก็คือปีกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสีเดียวกับตัวนี้นะครับ ก็เลยตอนนี้ทำเป็นคาร์บอนแล้วนะครับ
แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ไปทำตัวนี้แต่ปกติใช่ไปทำเพิ่มครับผมเป็นคาร์บอนเหมือนกัน
แล้วก็ อันนี้ก็ที่ไปทำเพิ่ม อันนี้เป็นสีคาร์บอนเนาะเป็นตัวคาร์บอน
ใช่
แต่ว่าปกติก็คือเป็นดำด้าน
ใช่ครับผม
นะครับ อันนี้ก็คือเรียกง่ายว่าคาร์บอนทั้งคันนะครับ โอเคอีกตัวหนึ่งที่เป็นคาร์บอนก็คือเป็นครอบตรงนี้ <coughs> นะครับ ครอบถังตัวนี้คาร์บอนนะครับ ป้องกันรอย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ฝาถัง
ฝาถัง
ฝาถังเดิมนะครับ แล้วก็ใส่คาร์บอนนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของด้านหน้าอันนี้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดเลี้ยวนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับเป็นตัวโฟมหน้านะครับ
ใช่ครับ
<coughs> ถือว่าเป็นคาร์บอนทั้งคันเลยคันนี้นะครับ อ่า ถ้าเราดูเป็นคาร์บอนทั้งคันเลย เหลืออันนึงที่ผมจะสอบถามพี่หน่อยว่า
ครับ
<coughs> ตัวโช้คเดิมเนี่ย ปกติมันจะมีสีทองกับสีดำถูกต้องไหมครับ อันนี้เป็นรถ B ที่
ยี่สิบเก้า
บี สิบเก้า ที่เป็นโช้คสีดำนะครับผม นี่ก็ บี สิบเก้า แต่ว่ามีการทำสีโช้คใหม่
ทำสีโช้คใช่ครับ
นะครับ wrap โช้คใหม่
โช้คใหม่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมว่าช่วงนี้เป็นที่นิยมก็คือเบาะ
ใช่ครับบอก
นะครับ เบาะอันนี้เอ่อต่างจากเดิมเนี่ย มากไหมพี่
นิ่มมากครับผมนิ่มมากนิ่มนิ่มครับผม
เวลาไปทำ นิ่มมากนะครับ โอเค
ไม่แข็งครับผม
อ่า ดูดิผมจับแบบนี้คือนิ่มมากนะครับ อันนี้ก็มีการเสริมมาให้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ เอ่อผมถามนิดนึงว่าสำหรับคนที่มีการที่จะไปทำตัวเบาะแบบเนี้ย มันมีการซึมไหมเวลาฝนตก
ถามว่าซึมไหมมันเวลาตกหนักๆยังไงมันก็เปียกอยู่แล้วครับผมแต่ว่านานๆไปมันก็จะแห้งทันทีเลย
อ่าก็คือมันไม่ซึมลงเบาะด้านใน
ใช่ ใช่ครับ
มันเปียกเหมือนเบาะเดิมเราแหละแต่ว่าแค่มันเป็นผ้าหนังกลับเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ถูกต้อง
โอเคมันไม่ได้เปียกแบบว่าเหมือนเบาะเราขาดใช่ไหมครับโอเคก็ปกติถ้ามันแห้งมันก็แห้งปกติเลย
ใช่ใช่ครับ แห้งเลยใช่ใช่
นะครับผมแล้วก็โอ้คาร์บอนเรายังไม่จบเลยพี่ยังเหลืออีกเยอะเลย คาร์บอนก็จะมีตรงนี้นะครับคาร์บอนก็หลังสองชิ้นนี้มันติดกันนะครับแต่ว่ามันมันแยกส่วนกันเนาะก็เป็นคันนี้อ่ะวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ บางโคน
แล้วก็มีบังโคลนหลัง นะครับที่เป็นคาร์บอน นะครับอันนี้อันนี้คือเรียกว่าคาร์บอนทั้งคันนะครับแล้วก็อีกอันนึงอาจจะไม่ได้คาร์บอนเนาะมันเป็นงานเอ
ใช่ครับ
บี เอส แต่ว่ามันเป็นลายที่เป็นลายฟิล์มนะครับจะมีจุดนี้นะครับจุดโค้งแล้วก็
ใช่ครับ ครอบสวิงอาร์ม
จุด swing arm
ใช่
นะครับอันนี้ อันนี้ผมถามนิดนึงว่ามีแผนที่จะใส่จุดไหนเพิ่มเติมไหมพี่
ที่ผมจะใส่ครับ
ใช่
ระบบเบรกครับผม
อ่าเดี๋ยวคุยระบบเบรกกันนิดนึงครับผมอันนี้มีแผนจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนบ้างครับเพราะอันนี้รู้สึกว่าอันนี้พี่ก็แต่งเต็มแล้วนะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
อันนี้จะมาดูเป็นตัวไหนบ้างครับอันนี้
ตอนนี้ก็ดูไว้ก็คือเป็น Brembo ครับผมก็คือต้องรอคำสั่งอนุมัติจาก
แมมโบ้เนาะ อ๋อผบ
ที่บ้านก่อน ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวถ้าสมมติพี่เขาเปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันอีกรอบว่าปั๊มที่เปลี่ยนเนี่ยเป็นตัวไหนยังไงบ้างนะครับเผื่อ
ได้ครับผมได้
เพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของการเปลี่ยนปั๊มอย่างเงี้ยก็จะดูได้ว่าโอเคปั๊มตัวไหนที่ใส่ได้บ้าง
ใช่
นะครับอันนี้เป็นปั๊มเบอร์สิบสี่นะครับผมซ้ายขวาเมื่อกี้พี่บอกผมว่าตัวฝั่งนี้มันเป็นคลัตช์น้ำมัน
ใช่ครับเบอร์สิบ ใช่ครับ
นะครับแปลว่ามันต้องเปลี่ยนสายใหม่
ใช่ครับไล่สายใหม่ด้วย
โอเค ไล่สายใหม่เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับก็จะเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับแล้วก็ตัวนี้ปกติของเราเป็นสายคลัตช์ทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
เป็นสายน้ำมันไล่ลงมานะครับก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับเป็นสีทองทอง อ่าอันนี้ก็คือเป็นไฮดรอลิก
ใช่ครับ
นะครับที่เวลาเรากำเบรกนะครับเดี๋ยว
อย่ารีบ
อ่าเวลาเรากำคลัตช์เนี่ยมันจะ ขยับอย่างนี้นะครับผมอันนี้อันนี้มีรั่วมีซึมอะไรไหมพี่
ยังยังครับไม่มีครับผม
ยังไม่มียังไม่เคยเจอเนาะ
ใช่ ยังครับ
อันนี้ก็ปกติเลย
ปกติดี
นะครับผมโอเค แล้วก็ผมสอบถามนิดนึงถ้าสมมุติว่าใครที่เขาสนใจแนวทางแต่งเนี่ยเขาสามารถติดตามพี่จาก Facebook ได้หรือเปล่า
ได้ครับจาก Facebook ได้เลยครับผม
จาก Facebook ได้เนาะโอเค
หรือว่าในกลุ่ม MT สิบห้า หรือว่า Society ก็ได้ครับ
อ่าโอเคครับผมก็พี่บอกว่าสามารถติดตาม Facebook ได้เดี๋ยวเราขึ้น Facebook ให้เนาะ
ได้ ครับ
แล้วก็กับกลุ่ม Society
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราสามารถจะ ลงลิงก์อะไรไว้ให้นะครับอ่าตรงนี้เขามีกลุ่มอยู่ นะผมก็คือกลุ่ม Society นะครับวันนี้แล้วก็ร้านที่ไปแต่งเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้สองอันนี้นะครับผมร้านแต่งก็เป็นร้านนี้เลยร้าน Zipper Biker
ใช่ ใช่ครับ Zipper Biker ครับ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือถ้าสมมติใครสนใจของแต่งก็สามารถเข้าไปดูที่ร้านได้
ได้ครับซิปเปอร์
นะครับผมอันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะสอบถามก็คือว่าตัวนี้ คันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนท่อมา
ใช่ครับผม
นะครับผมขอฟังเสียงท่อหน่อยได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาฟัง
นี่ก็ สองปีแล้ว
สองปีแล้วนะครับโอเคเป็นคอมเมนต์สองปี
ใช่ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลย
อ่า โอเคครับผมก็เป็นท่อคอมเบตนะครับ อันนี้ก็ทั้งเซ็ตราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ประมาณหลักพันเนาะ
ตอนผมซื้อมา <coughs> ค่ารวมค่าส่งร้อยหนึ่งก็ห้าพันพอดี
อ่าก็ตีประมาณหลักพันสี่พันเก้าห้าพันนะครับ
ราคาสี่พันเก้า
ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะครับคอมเมนต์ก็คือขึ้นตามนี้เลย นะครับผมอันนี้โอเค เดี๋ยวฝากสำหรับคนที่แต่ง เอ็ม ที นิดนึงนะครับ ถ้าใครสนใจแต่งแนวนี้นะครับ สามารถไปดูทาง Facebook พี่ได้นะครับพี่เขาพี่ก็จะลงรูปอยู่แล้ว
ได้ครับ ใช่
นะว่าตรงไหนอะไรไงก็สอบถามได้นะครับผมโอเคยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆนะที่นำรถมาให้ผมรีวิว
ครับ
นะผมก็วันนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆที่ขับ เอ็ม ที เนาะถ้าสนใจการแต่งก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ที่ร้านที่พี่เขาบอกก็คือ Zipper Biker นะครับ แล้วก็กลุ่มที่พี่ลงรูปก็คือ Society นะครับ เอ็ม ที ต่างๆ
ใช่
นะครับ เป็นแนวทางการแต่งนะครับ วันนี้ถ้าใครชอบก็สามารถลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่เขาบอกว่าก็คือ เดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนปั๊มหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปั๊มหน้าเป็นตัวไหน
ใช่
นะครับผมโอเคงั้นก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับสวัสดีครับโอเค เดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตกัน
ครับ
They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test.